บรรยากาศน้ำตกนะครับสวยงามจริงๆแล้วก็มีกระเช้า
ไปโน่นมองข้างหน้า มองไปข้างหน้าโน่น
นี่ครับ โอ้โหน้ำตกแบบธรรมชาติเลยเรากำลังจะขึ้นไปตึกสูงโน่นนะครับโน่นนะบานาน่าฮิล
อันนี้กำลังดึกดึกดักดักแล้วตอน
นี่ครับมาแล้วเริ่มดึกดึกดักดักแล้วนะครับมา ความเสียวกำลังจะมา
กระเช้านั้นข้ามทะเลอีกเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่ง
ว้าวนี่แหละครับ นี่ครับโอ้อย่างอลังการกำลังขึ้นไปอีก
อันนี้กระเช้าใหม่ อันนั้นกระเช้าอันนั้นอันนี้
นี่ครับว้าวว้าวว้าวแล้วก็จะเบรกให้เราเสียวนิดนึง
อันใหม่ อันนั้นข้ามแม่น้ำ
ตึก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 นี่มาอีกแล้วครับนี่ว้าวว้าว อ่า ว้าวว้าวว้าว คนคนไหนที่เป็นกัปตันก็อย่าโยกอย่าโยกกัปตันอย่าโยก อย่าโยกอย่าโยกว้าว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 เนี่ยครับเป็นบรรยากาศตื่นเต้นมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นนะครับดูในเด็กใครมากเลยเนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นเลยมาด้วยกันว้าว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 
รุ่นตื่นเต้น
อ้าวทางโน้นใครเนี่ยมันมีชีวิตชีวาเขาเลยนะว้าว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 
อันนี้เพลงวัยรุ่นแท้
ว้าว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 นี่นะนี่นะ
หูอื้อเลยนะพี่วัน
นี่นะครับ นี่นะครับดูบรรยากาศสวยงามครับ
โอ้ย
อยู่ริมทะเล ทะเลทะเลหมอกนะตรงนี้ครับ
ๆฮะ
เป็นทะเลหมอกนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วว้าว
ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
นี่นะ นี่นะครับโอ้นี่นะครับจุดที่เราจะไปนอนโน่นนะครับ
ข้างหลัง
จุดที่เราไปนอนอยู่ตรงโน้นนะครับโน้นโน้นเลยเนี่ยดูนะว้าวว้าวว้าวสวยงามนะครับให้คุณดูเทือกเขาเป็นระยิบระยับนะครับไม่รู้จะบรรยายจะบรรยายแบบไหนมันสวยมากๆนะครับมีกระเช้าลงมา เชื่อว่ากระเช้านี่ยาวมากนะครูวงวิทย์เคยมาเกาะฟูกวักนะครับก็สวยเหมือนกัน
อะไรนะควัก
เออ ฟูกวักฟูกวักว้าวนะครับเป็นบรรยากาศที่พวกเราหาดู
ไงเห็นยัง ถ่ายรูปมาจาก
ประเทศไทยยังไม่มีนะครับยังไม่มีกระเช้าเนาะ
แล้วเป็นไง
หลายสิ่งหลายอย่างที่เวียดนามมีของเรายังไม่มี
ท่านรองเนาะ
ดูนะครับว่าเราขึ้นมาลึกแค่ไหนดูนะครับทุกท่าน
เก่งเนาะ
เป็นสวรรค์บนดินของเรานะครับนี่คือเวียดนามเมืองดานังสาวก็น่ารัก
ประเทศเวียดนามเนาะ เออ เขาปกครองแบบ
ใครได้ไปเป็นลูกสะใภ้เนี่ยก็โคตรโชคดีเลยนะ
ไม่มีสินสอดด้วยเขาบอก
เออไม่มีสินสอดได้รับ
ไกด์บอกเลย
แล้วนะครับตัดข้ามเขาไปเลย ไอ้คุณดูอย่างสวยงามอลังการนี่แหละครับ
ระเบิด
เมืองเวียดนามอีกแล้วหนึ่งกระเช้า สวนกันไปครับขึ้นจุดสูงสุดอีกแล
อัน นั้นก่อนที่พี่ไป้
วเป็นจุดที่เราจะเสียวนะครับที่ว้าวว้าวว้าว ว้าว มาอีกแล้วว้าว ดูดิดูดิ
ไอ้ยาไอ้ยา
ดูดิมันลึกขนาดไหนดูดูว้าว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 
ไม่กล้ามองเลย
ดูความลึกนะครับเนี่ยว้าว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 
ไม่กล้ามอง
โอ้ดูนะคุณนะครับมาอีกแล้วว้าวว้าว
เดี๋ยว
นี่มาอีกแล้วดูนะ ข้างล่างหมูป่าตนเต็มไปหมดเลยช่วยนั่นว้าว อลังการครับ ว้าวว้าวนี่แหละครับนี่แหละนะว้าวว้าวว้าวดูมันวิ่งมายังไงครับดูนะ
โอ้
นี่เราจะไปดำดักลึกๆกันบนนู่นนะครับว้า ดูนะครับนี่
มีน้ำตก
มีน้ำตกสวยงามมาก
ว้าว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 
นี่ครับให้คุณดูนะครับนี่กระเช้ามาแล้วหนึ่งอัน นี่ครับบรรยากาศสวย
น้ำตกเนี่ยเขาเรียกว่า
เวียดนามว่าอะไรนะ
ชื่อชื่อภาษาเวียดนามค่ะ
ว่าเหงียนดึกๆแล้วก็
เหงียนดึกดึก เหงียนตอนดึกแล้วก็เหงียนทั้ง
อืม
ทั้งวัน
วัน
เหงียนทั้งวัน ส่วนมากจะเหงียนตอนดึกเนาะ มันจะมาดำดากตอนดึกๆเนาะ <laughs> น่าจะลองนะ
ชอบไลฟ์ตอนดึกๆไงชอบไลฟ์
ว้าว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  ไงมาครับบรรยากาศนั่งกระเช้าตอนนี้ทั้งเสียวไหม ณัฐวัน
เสียวที่สิบสี่ครั้งจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
ว้าแล้วทางนี้ล่ะแล้วได้กี่เป็นไงบ้าง
สุดยอดมากเลยครับ
ว้าว
กลัวกลัวมากเลย
ว้า หลังจากขี่เครื่องบินมาหามโหดไหม
อันนี้ทำหมดยิ่งกว่าเครื่องบิน
ว้า
<laughs> กระเช้าอ่ะ
เอาละไกด์สาวของเราอ่ะบอกซะหน่อยครับประเทศเวียดนามมีเสน่ห์มากมายเนาะ
ค่ะ
อาสักหนึ่งนาที อย่าเกินโอเค สินเจ้าเวียดนามอาจารย์ชัยกรล่ะคืนนี้พร้อมไหม
ขายยังไง โอ้รู้ ติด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 
โปรแกรมเบียร์เยอะแยะมากมายแล้วคืนนี้จะพาไปดำดักดึกๆ
ใช่ เอ้ยของชอบเลยของชอบ
นะ เออคุณนายด้วยนะคุณนายก็ไปดำดักดึกๆเหมือนกัน ถ้าลองด้วยนะ
โอเคดำดำดักดักดึก
โอเค ไปนี่แหละครับ
เนี่ยอย่างอย่างหนูเนี่ย
จุดที่เราจะมานอนนะครับมีโรงแรมตรงนี้นะครับ
หนูเป็นผู้หญิง เท่าที่เราฟังเนาะ
อยู่บนยอดเขาคุณดูนะครับอย่างอลังการเนาะ
แน่นอนน่าสงสาร
คืนละแปด
มีที่
แต่ถ้าเรามีเงิน
พัน
คืนละแปดพันเนาะมีที่แม่ช็อปนะครับมีกระเช้าวิ่งทั้งสี่เส้น
จำคำนี้ไว้
ตรงนี้สองเส้นตรงเราอีกหนึ่งเส้นสามเส้นสี่เส้นนี่นะครับ
ทำไม
มโหฬารเลยจริงๆครับโอ้โหนี่คือ
ทำไมภายในสามเดือนทุกคนหาเงินกันแค่เดือนละล้าน
สิ่งที่มนุษย์สร้างให้มนุษย์ สวรรค์บนดินครับ หลังจากลงจากกระเช้าขึ้นลิฟต์ต่อครับ อาซินเจ้า ดูนะครับอย่างสวยงามอย่างกระแดนหนังอ่าหนังการ์ตูนไปเลยนะครับแต่แดนเนรมิตไปอย่างนี้นะนี่นะครับอย่างอลังการมากเลย ว้าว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 เวียดนามนะครับว้าวดูตึกรามมันช่องนี่อย่างอลังการเลยนะครับเป็นจากกระทั่งฝรั่งเศสเข้ามาดูนะครับสวยจริงๆเลย อาณาจักรโรมันที่ My Shop ของพวกเรานะครับมาโว้ยอย่างเราคุณดูนะครับ ใครเจอเราคนนั้นโชคดี นะครับมา เที่ยวอิ่ม อิ่มจังสตังอยู่ครบที่ My Shop ใครเจอเราคนนั้นโชคดี บรรยากาศสวนสนุกของประเทศเวียดนามนะครับ
อันนาฮิลค่ะ
บานาฮิลนะครับที่นี่นะสวยงามมากๆครับ เหมือนกับเมืองในนวนิยายจริงนะครับสวยจริงๆอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการดูนะครับเนี่ยมันสวยจริงๆครับเนี่ยคุณมาดูนะ อย่างอลังการเลยครับเนี่ยโอ้โหอลังการอลังกิ้วเลยเขาก็มีการเล่นเกมเหมือนกับบ้านเรานะครับนะสถานที่ตรงนี้เคยเป็นเมืองฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสนี่ มาปกครองประเทศเวียดนามอยู่นานทศวรรษเลยนะครับก็เป็นอารยธรรมของฝรั่งเศส ดูนะครับเนี่ยภาษาก็เป็นภาษาฝรั่งเศส เนี่ยครับอย่างอลังการจริงๆเลยเป็น
อากาศเย็นสบายมากเลย
เมืองที่พวกเราโอ้โหอากาศยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศานะครับขณะนี้เวลาบ่ายสองโมงนะก็ยี่สิบสององศาโอ้โหมโหฬารเลย นี่ขนาดคลาสเก้านะครับคุณดูนะนี่เพียงคลาสเก้านะถ้าเป็นคลาสสิบคลาสสิบเอ็ดสิบสองมันจะขนาดไหนใครเจอเราคนนั้นโชคดี นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่เราจะ ลงไปเล่นสวนสนุกให้คุณดูนะครับอย่างอลังการอลังกิ้วจริงๆเลย สุดที่จะบรรยาย นี่เป็นเส้นทางที่เราจะไปนะครับ Welcome to เวียดนาม กัปตันของเรากำลังจะขับรถรางนะครับดูนะครับจะไปตรงนี้นะ เราจะมาดูหนังสามมิติกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับตรงนี้นะ หน้าจอนี่เป็นหนังสามมิติให้พวกเราดูนะครับ ครับเราจะเข้ามาเที่ยว เมืองในหมอกจริงๆครับคุณดูนะอย่างอลังการอลังกิ้วจริงครับ สวยงามจริงๆมองดูครับโอ้โหจะมองเห็น เดี๋ยวนี้มองไม่เห็นแล้วเป็นอยู่บนเมฆบนปุยเมฆหมดเลยนะครับ สวยงามจริงๆเนี่ยครับให้คุณดูนะ บรรยากาศของพวกเรา อย่างอลังการเลยเนี่ยครับมาดูมาดู คุณมาดูได้เลยนะครับเนี่ยอย่างมโหฬารเลย นี่นะครับ ว้าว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  นี่นะครับเป็นเมืองในหมอก ที่เราจับจ้องได้เลยนะครับนี่นะ อย่างอลังการอลังกิ้วเลย มาดูครับมาดูมาดูว้าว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  นะครับเมื่อกี้ยังเป็นหมอกอยู่นะตอนนี้โอ้โหดูแล้วครับท่านประธาน
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
เป็นเมฆแล้วเนาะ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
ตรงนี้ ตรงนี้เมื่อกี้เป็นเป็นอ่ามันมองไม่เห็นแล้วนะตรงนี้นะครับเมื่อกี้ยังไม่ตึกตรงนี้นะตรงนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับตรงนี้เหมือนกันนะมาพี่ พี่สาวของผมมาดูครับตรงนี้หมอกนะผมว่าบ้านเมืองของเราเนี่ย
เยี่ยม
ที่แม่ฮ่องสอนเป็นเมืองสามหมอกแล้วตรงนี้ยิ่งกว่านั้นอีกครับดูนะ
สุดยอดมากเลยวันนี้
อลังการฝรั่งเศสเนาะ
ใครไม่มาวันนี้บอกได้เลยว่าเสียดาย
พลาดมากมากเลยนะครับ
แต่จริงๆพลาดสุด
นี่ขนาดคาดเก้านะทุกท่านนะคาดสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าจะขนาดไหนใคร
เรียนเชิญนะคะที่ My Shop เท่านั้นนะคะ
จะใครเจอเราคนนั้นโชคดี
เด
นะครับเรากำลังจะพากันไปขึ้นสะพานนะครับพากันไปขึ้นสะพาน ไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะครับตรงนี้เนาะเรามาดูกันเลยนะครับกระเช้าลอยฟ้าของเรา เนี่ยครับเราจะมาขึ้นกระเช้าตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยเป็นกระเช้าเรียงรายมาเลยนะครับ นะ วนไปวนมาวนไปมาตรงนี้นะครับเราจะมาขึ้นกันเป็นหมู่คณะของเราเลยนะครับว้าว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  นี่เราจะไปที่นี่ต่อนะครับห้านาทีห้านาทีไปที่ไหนนะครับไกด์คุณสวย
ไปที่สะพานมือค่ะ แล้วก็สวนดอกไม้
สะพานมือและสวนดอกไม้นะครับนี่กระเช้าไปด้วยกระเช้า
สะพานมือโกลเด้นบีช
จะเห็นว่าตรงเนี้ยตรงนี้คือพลังงานของเขานะครับจะหมุนสลิงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนาะจะเบรกจะช้าตรงนี้คือพลังงานของเขาครับ ว้าวจะเห็นว่าตอนนี้ โอ้โหหมอกนะครับเนี่ยไม่ใช่ฝนนะหมอกครับว้าวว้าวว้าวเริ่มเสียวอีกแล้ว
เสียวเป็นระยะระยะ
ว้าวว้าว เสียวเป็นระยะจะมา
วันนี้
ห้านาทีอ่ะห้านาที
วันนี้มาปลุกต่อมของความเสียวโดยเฉพาะนะคะ
ว้าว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 เสียวเสียว
เสียวแล้วเสียวอีกนะคะ
นี่ไงแต่มันมองไหม
ใครไม่มาทริปนี้นะบอกว่าจะเสียใจ
ใช่ใช่อาชีพบอกว่าไงเสียวไหม
เสียวมากเลย
เสียวตรงไหน
เดี๋ยวต้องขึ้นนั่งลง
<laughs> เสียเวลาขึ้นแล้วสวยเสียเวลาลงด้วยไหม <laughs> เสียทั้งขึ้นทั้งลงเนาะใช่ไหมมันเป็นเมืองในหมอกนะครับทุกท่านดูโอ้โหอย่างอลังการจริงๆครับโอ้โหมองไม่เห็น เนี่ยสวยจริงๆครับแต่ละที่แต่ละทางดูนะครับ เนี่ย ขนาดเราพูดเอาไอยังไอออกเลย ควันออกเลยนะครับอยู่ที่นี่สูงมากๆเลยนี่คือดานังครับเมืองเสน่ห์แห่ง เวียดนาม ออกเราออกจากสะพานมือวันนี้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยพรุ่งนี้จะมาใหม่นะครับเนี่ยจะเห็นว่าท่านผู้ชมของเรามากมายท่านรองเจ้าหน้าทรคุณนายวันนะครับน้องอะไรนะนี่
การนิกา
การนิกานะครับแล้วก็พี่สมพรนะแล้วก็บอสคนรวยคนสวยคนเก่งของเรานะครับเนี่ยมันมองไม่เห็นสักเท่าไหร่นะครับมันฝนตกนะบรรยากาศดีมากๆเลยเขียวชุ่มชะอ่ำช่ำชะอุ่มไปด้วยกันเลยนะครับอย่าลืมนะคนไหนไม่คู่อย่าลองอย่าลืมนะวันนี้ภาษาเวียดนามเขาว่าไงนะ
ดำดำด่างด่างดึกดึก
เออดำดากตอนไหนนะคนไหน
พี่ด่าง
ดำดากตอนดึก
ดำดากตอนไหนนะ
ดำดากตอนดึก
ตอนดึกๆ
เขาบอกว่าอะไรนะเนียนดึกเนียนเช้า
อืม อืมเออ
เช้าก็เนียนเย็นก็เนียน
อืม
เงียนดึก
เออเออเนี่ยตอนดึกๆโอเค
เนียนดึกดึก เช้าก็เนียนเย็นก็เนียน
อ่านี่แหละครับคณะเราเนาะโอ
ภาษาเวียดนามวันละคำนะคะเงียนดึกดึก
้ เออเนี่ยกระเช้าก็วิ่ง
เงียนดึก
เราได้อะไรมามั่งเราได้อะไร
ผ่านไปผ่านมา ดูนะครับนี่มาแล้วนี่ไปอีกอันนึงละนี่นะครับว้าวตามมาอีกแล้วครับตามมาอีกแล้วนี่นี่ครับหนึ่งแล้วตามมาแล้วนะว้าวนี่ครับ
เงียนเงียนวันวัน
หอย
หอยดำหอยขาวไง
มาเหาลาเลยนี่แหละครับนี่แหละเป็นชีวิตที่คุณหาได้ใน My Shop ใครเจอเราคนนั้นโชคดีโบกมือทักทายโบกมือทักทายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คณะเราทั้งนั้นเลย ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวโอเคครับ นี่แหละครับของเราสี่แก้ว มันไม่ใช่แก้วมันเป็นเหยือกเลยนะครับบ้านเรานะ เนี่ยมันเป็นเหยือกเลยนะครับว้าว My Shop ครับมาดูครับว่ากินร้องขอชีวิตมันคืออะไรมาดูนะครับ เยอะแยะมากมาย ว้าว กินไปเลยครับเยอะแยะมากมายบุฟเฟ่ทั้งนั้นเลย ให้คุณกินแบบร้องขอชีวิตเลย ว้าว ดูนะครับ กินแบบร้องขอชีวิตเลย ร้องขอชีวิตเลยนะครับว้าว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  กินไปเลยครับไม่อั้นไม่ limit นี่ครับกินเข้าไปครับ ไม่อั้นเลยจนกินเข้าไปมีปัญญากินแค่ไหน นี่ครับของแท้ของแท้แน่นอนครับ ที่ My Shop กินแบบร้องขอชีวิต อาหารข้าวหวานเยอะแยะมากมายคุณเลือกกินได้ตามอัธยาศัย นะครับดูได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ คุณชอบอันไหนกินได้เลยแบบบุฟเฟ่แบบไม่อั้นได้เลยกินแบบร้องขอชีวิตนะครับ นี่นะครับกินเข้าไปคูปองหนึ่งใบแลกได้หนึ่งเหยือก กินเข้าไปครับมีปัญญากินแค่ไหน กินเข้าไปเลย เราเก่งเลยขอบคุณไกด์คนสวยคนรวยคนเก่งของเราด้วยนะครับที่ให้โอกาสครูวงศ์วิศว์ได้มา อ่าเป็นไกด์นำเที่ยวอีกคนหนึ่ง Thank you so much พุ่งเคยเจอว่า กินแบบร้องขอชีวิตเป็นแบบไหนอยู่ที่นี่ครับ ดูนะเบียร์ ทีละเหยือกกินกันไปจนร้องขอชีวิตนะครับดูดีๆ มาดูนะครับกินแบบร้องขอชีวิตดูนะครับ
존경하는 관객 여러 분, 잠시 후 바나 빌에서만 만나볼 수 있는 환상적인 애프터글로우 쇼가 곧 시작됩니다.
ที่ My Shop มีปัญญากินไหม นะครับ ดูดิ เบียร์แบบนี้เราอาหารบุฟเฟ่
감동의 순간을 더욱 가까이 에서 만끽하실 수 있도록 지금 바 로 Secret Box 구역으로 이동 해 주시기 바랍 니다.
กินแบบร้องชีวิต คูปองหนึ่งใบ ซื้อได้หนึ่งเหยือก กินเข้าไปหนึ่งใบ
오 늘 밤 여 러분의 마음에 오래도록 남을 찬란한 여 운을 선 사해드리겠습니다.
สองใบสามใบสี่ใบ โอ้สามสิบใบ มีความสามารถกินไหมครับมันไม่ได้กินแล้วมันเป็นอ
감 사합니다.
Kính thưa quý vị và các bạn,
าบ กินที่นี่ ครับที่มาจับ
chỉ còn ít phút nữa thôi, vở diễn mang tên Afterglow
กินแบบร้องขอชีวิ ต
Dư âm sẽ chính thức bắt đầu.
เป็นไงบ้าง อ้าว
Kính mời quý vị di chuyển đến khu vực Secret Box để thưởng thức show diễn một cách trọn vẹn.
เราดู ดิดูดิดูดิ กินยังไงกินแบบร้องขอชีวิ ต
Xin trân trọng cảm ơn và chúc quý vị một đêm ngập tràn cảm xúc.
เอาดูทางนี้ทางนี้ครับ เอาทางนี้ทางนี้นี่แหละครับคือการกินแบบร้องขอชีวิตที่ My Shop ดูนะครับว้าวว้าวว้าว คูปองหนึ่งใบแลกเบียร์ได้หนึ่งเหยือกกินเข้าไปครับปีเป็นกระตักคุณจะกินแล้วคุณจะอาบ <laughs> ได้หมดเลยครับของจริง เครื่องมือที่ใช่เวลาที่ใช่ธุรกิจที่ใช่มารวยด้วยกันครับที่ My Shop ใครเจอเราคนนั้น
존경 하는 관 객 여러분,
โชคดี
잠시 후 아나홀에서만 만나볼 수 있는 환상적인 애프터
นะครับที่เราดื่มอยู่เมื่อกี้เนี่ยดูนะครับมันจะกินหรือมันจะอาบเนี่ย ผมว่าผมจะอาบแล้วนะเนี่ยนี่ที่เรามาดื่มกันนะโหมโหฬารนะครับเนี่ยเป็นบาร์ที่เราพวกเรานั่งดื่มกันอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยครับเนี่ยดูที่ เบียร์อย่างอลังการเลยเริ่มจากอาหารเช้าแบบชอบขนมปังเบเกอรี่ก็จัดใบได้เลยนะครับโหอย่างอลังการเลย ดูนะครับมีให้คุณเลือกปิ้งย่าง ตามสบายได้เลย นะครับเสร็จแล้ว ก็เป็นลักษณะบุฟเฟ่ต์นะครับให้คุณดู นี่เป็นอาหารที่ พวกเราตักกินแบบไม่อั้น ของหวานของคาวและแต่สไตล์ครับยุโรปอภิอภัย ว้าวว้าวกินแบบร้องขอชีวิตเลยใช่ไหม
สุดยอดเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามาที่นี่แล้ว อาหารอร่อยมาก
ใครไม่มานี่พลาดไหม
เมืองเมืองสวรรค์ของโลกมนุษย์นะคะที่นี่
ว้าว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 หนุ่มก็รอเนี่ย handsome handsome อาหารก็สุดยอดนะครับดูไปเรื่อยๆนะให้คุณดูครับเยอะแยะมากมายเลยอ้าวคุณนายของเราก็มาเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับอร่อยมากไหม
เพิ่งจะทานแต่ว่าอาหารเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยนะคะ
ว้าวว้าวว้าวตามผมมานะครับมีทั้งของหวานของคาว นะครับเยอะแยะคุณชอบอันไหนกินอันนั้นนะครับขออนุญาตทานนะครับ นี่ครับมีสลัด เออเลือกเอาครับผมก็ไม่รู้จะกินอะไรเยอะไปหมดเลย น่าอร่อยจังเลยนะครับ เนี่ยครับมาดูเอาเป็น ยาวเฟื้อยไปยันโน้นเลยนะครับ จะกินอันไหนมาดูเอา นี่ครับคือแบบบรรยากาศการกินแบบ ร้องขอชีวิตจริงๆคุณมีความสามารถในการรับประทานแค่ไหนนะครับมีหมดเลยนะนี่โอ้มันมีนะครับนี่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  อันนี้เราก็จะพามาที่ Welcome to My Story World Level สามนะครับ เราจะมาขี่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่มันจะขึ้นเวิร์ดไปถึงนู่นนะครับ แล้วก็ลงมาวับตรงนี้นะครับดูดีๆดูดีๆว้าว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 เดี๋ยวไปกันเลยภาษาไทยเขาเรียกว่า อะไรเอ่ยนะครับของหวานของเราอยู่ที่นี่นะครับเต็มไปหมดเลย นะครับมีน้ำน้ำดื่มตามอัธยาศัยได้เลย เนี่ยครับ สบายๆตามสไตล์พวกเรา เยอะแยะไปหมดครับบริการตัวเองได้เลย สุดท้ายตบท้ายด้วยที่ นี่ครับน้ำส้มโอ้โห นะครับโอ้ กินเข้าไปเห็นหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตามกันมาครับที่ My Shop My Shop ครับใครเจอเราคนนั้นโชคดีร่ำรวยไปกันนะครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศสวนสนุกของ เมืองดานังนะครับอยู่ที่บานาน่า เฮลของประเทศเวียดนาม นะครับความเสียวของเขานะ ก็จะดึงขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ปล่อยเรามาวับทำให้เราเสียว ขึ้นไปรอบวับ เดี๋ยว ขึ้นไปอีก ไม่เสียวมันรู้ไปสิ <laughs> ขาสั่นแน่ๆเลยเนี่ยดูนะครับ <laughs> เครื่องเล่นแบบนี้ เออขาสั่นแน่ๆไม่เสียวมันรู้ไปว้าว ว้าว <laughs> ว้าวดู ดูนะครับบางคนนี่ฉี่ราดเลยมั้งนะ <laughs> ดูนะครับ นะครับ นี่น้องเขาก็ control อยู่ที่นี่เนาะ ว้าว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 ลงมาขึ้นอีกเนี่ยครับน้อง control อยู่ที่นี่นะ <laughs> เนี่ยครับดูดิ ห้องวีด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 มีการหมุนด้วย <laughs> บรรยากาศที่ ใครก็ใครแล้ววะ <laughs> ก็เจอแบบนี้ ไม่เสียวมันรู้ไป <laughs> นี่นะครับ อ้าวค้างมีค้างมีค้าง ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลง เป็นไงบ้างเลย อ่าคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะครับ <laughs> ลงมาลงมาคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้